ครัว ห้า ดาว สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้มาพบกับรายการครัว ห้า
ห้าดา
ดาววันนี้เมนู
ว
Chocolate Banana Cake
So we start with butter and sugar in the mixer.
โอเค เราก็จะตีเนยกับน้ำตาลนะคะ ระหว่างที่เรารอเนยกับน้ำตาลตีให้เข้ากันนะคะ เราจะร่อนส่วนผสมของแห้งค่ะ นี่มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ ผงโกโก้นะคะ วันนี้เราใช้ผงโกโก้ Tulip Gold นะคะ มีสองขนาด Tulip Gold เนี่ยสามารถที่จะทำเป็นเครื่องดื่มก็ได้ หรือเอามาทำเป็นขนมหวานต่างๆก็ได้ อันนี้จะเป็นขนาดที่เอาไว้เป็น refill แล้วก็แบบนี้เป็นแบบใส่ในกระป๋องนะคะ อันนี้เนี่ยให้ใครเนี่ยเป็นของขวัญเฉพาะ Tulip Gold แบบกระป๋องแบบนี้ชอบกันทั้งนั้น ดื่มได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แล้วก็ยังทำขนมได้อีกนะคะ อันนี้รับรองหอมอร่อยคุณภาพดีเยี่ยมเลยค่ะ Tulip Gold ค่ะ
Let's do it. Meanwhile, I will put a little bit of uh, milk in here.
เชฟก็ใส่นมลงไป แล้วก็ใส่ไข่ เป็นเค้กที่ทำง่ายๆเนาะ
Easy, yeah. I will.
แล้วก็เราก็จะมีแป้ง มีผงโกโก้ Baking Powder
Baking powder, yeah.
เป็นผงฟู แล้วก็มีเกลือ
Kung Fu, like a ninja.
ผงฟู ผงฟูเมกะลิ้นชา เราก็ร่อนนะคะดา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 
Is this the banana song?
ดาดาดา
Oh.
โอเค เราก็ตีประมาณคร่าวๆ ให้เขาพอเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่ส่วนผสมของแห้งลงไป แล้วก็ในขณะที่เชฟกำลังใส่แป้ง มาดามตวงก็เตรียมเอาไว้แล้วนะคะ อันนี้จะเป็นพิมพ์ไซส์ประมาณ สอง ปอนด์ แล้วก็มีแผ่นกระดาษซิลิโคนไนซ์รองเอาไว้ แล้วก็ทาเนย โรยแป้งเล็กน้อย แล้วก็เคาะออก
Okay, and then what we're gonna do is also put some chocolate chips in there.
อันนี้ chocolate chip นะคะ เราก็ใช้ของทิวลิปนะคะ ทิวลิปจะมี chocolate chip สามแบบ จะเป็นแบบตัวนี้จะเป็น dark chocolate chip แล้วก็จะเป็น white chocolate chip แล้วก็จะเป็น two-tone นะคะ chocolate chip เลือกแบบไหนก็ได้ เราก็ใส่ chocolate chip ลงไปนะคะ ใส่เยอะๆอร่อยนะยู
Your, your chocolate chip?
ใช่
Yeah, it's good.
อร่อยนะยู เราก็จะเทส่วนผสมลงในพิมพ์ที่เตรียมเอาไว้นะคะ แล้วก็เกลี่ยให้เท่าๆกัน You say เท่าๆกัน
เท่าๆกัน
Yes. You teach me how to speak German.
Schokoladenkuchen. That's chocolate cake in German. Can <laughs> you say that?
อะไรนะ
Schokoladenkuchen.
ช็อกโกแลตกันกูเกิล นี่
Yeah, that's not so bad.
not bad นะโอเค
Not so bad. <laughs>
อันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปอบนะคะ เราจะอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ เป็นเวลาประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะในระหว่างที่เค้กของเรานะคะกำลังอบอยู่ เชฟจะเตรียมส่วนของ filling
Mm.
filling
Feeling?
แปลว่าไส้ของเค้กวันนี้ มา
Okay, we just use some whipping cream
จะมี Whipping cream
and some vanilla.
McCormick Vanilla จากมาดากัสการ์ค่ะ จัดไป
Okay,
เราก็จะตีวิป ปิ้งครีม
let's go.
อันนี้เนี่ย Madame Tuang ก็ได้เตรียมเค้กที่อบไว้แล้วนะคะ เมื่อวานนี้เพราะว่าตอนที่เค้กอบใหม่ๆเนี่ยเราไม่สามารถที่จะมาเซตได้เนื่องจากว่ามีวิปปิ้งครีมวิปปิ้งครีมของเราก็จะละลาย เพราะฉะนั้นเนี่ยอบเค้กไว้ล่วงหน้าแล้วก็ปิดฟิล์มให้เรียบร้อย แล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้หายร้อนแบบนี้เข้าตู้เย็นไปเลย เราจะเอาเค้กที่อบได้แล้วนะคะ ตัดขอบแล้วก็ขุดเนื้อเค้กตรงส่วนกลางออกเหลือเอาไว้แต่ประมาณส่วนของก้นของเค้กสักประมาณหนึ่งในสามตัวเนื้อเค้กเนี่ยเราจะแยกเก็บเอาไว้ แล้วก็บดๆให้เป็นเศษๆเล็กๆ
King Stella Hand Sanitizer ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดมือพร้อมปรับอากาศแบบ ทู in วัน ขนาดกระทัดรัด พกพาสะดวก คุ้มค่า คุ้มราคากับ สี่ character จาก Little Cacao Friends มี สี่ กลิ่น ส้มยูสึ พีช แตงโม องุ่น หาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ห้างสรรพสินค้าและทางออนไลน์จ้า
ได้แล้วเหรอครับ
Mm, perfect.
อ๋อ ก็เราจะตีวิปปิ้งครีมนะคะ ให้เขาเรียกว่าตั้งยอดแข็งเลย เชฟบอกว่าถ้าสมมติว่าอยากให้เขาอยู่ตัวมากๆเนี่ยสามารถที่จะใส่แป้งข้าวโพดโรยลงไปก็ได้ หรือว่าจริงๆ icing ก็ได้นะ
Icing, yeah, icing is good.
เพราะว่า icing is มันก็มีส่วนผสมของแป้งข้าวโพดอยู่แล้ววิปปิ้งครีมหนึ่งถ้วยนะคะ icing หนึ่งช้อนโต๊ะประมาณนี้พอ เชฟบอกว่ารสชาติจะเหมือนกับคล้ายๆกับครีมชนิดหนึ่ง ที่เขาทำเป็นไอศครีม ชื่อว่า Stracciatella ใช่ไหม
<laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ใช่
Stracciatella ประมาณนี้ Stracciatella ที่เป็นครีมแล้วข้างในเนี่ยเป็นไอศครีมแล้วมีตัวช็อกโกแลตอยู่ข้างใน
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลียนแบบโดยใช้วิปปิ้งครีมแล้วก็ใช้ช็อกโกแลต chunk ของทิวลิปนะคะ อันนี้นะคะจะเป็น Dark Chocolate Chunk นะคะ เป็น Dark Compound Chocolate Chunks ซึ่งสามารถที่จะเอาไปผสมส่วนผสมได้เลย อันนี้เนี่ยเป็นชิ้นเล็กๆ อันนี้เหมาะสำหรับการที่จะเอามาผสมเค้กแบบนี้ก็ได้ วันนี้ก็เลือกตัวช็อกโกแลต chunk ค่ะ มาดามตวงอยากให้มันมีกลิ่นรัม
Sure can.
นี่
Rum and banana is very nice together.
โอเค เราก็ใส่กลิ่นรัมของแมคคอมิกนะคะ
Let's do it.
เชฟบอกว่ามันไม่หวานใส่ icing ไหม
Okay, so just fresh banana, nice thick slices. Put a little bit of golden sugar on top. Okay, over to you.
ก็ใส่วิปปิ้งครีมที่เป็นกลิ่นรัมนะคะ ลงไปบนกล้วย
And then we just we just make a bit of a mountain to the middle. So it it really should,
เป็นเป็นภูเขาเหรอ
yeah, it should really be a bukau here.
ทำเป็นภูเขา
So now we take our crumbles and put them back on top.
ตอนนี้เราจะมาตัดดูข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ
Let's have a look, no? I'm excited.
นี่เลย
Did I cut all the way? Yeah.
นี่
Ooh, look at that.
น่ากินมากละมาแล้วก็ตะกี้นะคะ เค้กที่เราอบไว้เดี๋ยวจะเอามาดูค่ะ ย้อนตุ๊ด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 กลับไป ตอนนี้นะคะหลังจากที่เค้กเราอบเสร็จแล้ววิธี test ว่าเค้กสุกหรือเปล่าก็คือหาไม้ไม้จิ้มลูกชิ้นก็ได้ หรือว่ามีดปลายแหลมก็ได้ เราก็จะเอาจิ้มลงไปตรงส่วนความหนาที่สุดของเค้กนะคะ ลึกที่สุดเราจิ้มลงไป ถ้าสมมติว่าเขาไม่มี ส่วนผสมของอะไรที่มันเหลวๆติดออกมาแสดงว่าเค้กของเราสุกดีแล้ว สุกเรียบร้อยนะคะ โอเค อ่าแล้วเราก็จะพักเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปทำตามที่มาดามตวงทำให้ดูกับเชฟแดเนียลทำให้ดูตั้งแต่แรก โอเคค่ะ เราก็ฝากกันเอาไว้นะคะกับ Chocolate Banana Cake นะคะ รับรองความอร่อยค่ะ แล้วก็มาพบกันใหม่กับครัว ห้า
ห้าดา
ดาวกับเชฟแดเนียล
ว กับมาดามตวง
ค่ะ วันนี้ลาไปก่อน อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Bye.